ทำไมพวกเราจะไม่รู้ ว่าหลายคนมองพวกเราเป็นตัวปัญหา ก้าวร้าว หมกมุ่น ไม่รู้จักโต แต่พวกคุณก็ยังย้ำเสมอ ว่าพวกเราคือความหวังที่จะเปลี่ยนแปลงอนาคตของประเทศนี้ พวกคุณเลยต้องทุ่มเท พยายามทำทุกวิถีทาง เพื่อให้พวกเราโตไปสร้างสังคมที่ดี ที่คุณคาดหวังอยากจะเห็น พวกเราเข้าใจดี แต่ในขณะที่กำลังปลุกปั้นเรา คุณอาจจะลืมทำสิ่งที่สำคัญที่สุดไป คุณอาจจะลืม ฟังเสียงพวกเรา เสียงของคนที่คุณจะฝากอนาคตไว้ในมือ นี่คือรายงานผลสำรวจเชิงลึก ของวัยรุ่นไทยอายุ 15-24 ปี จำนวน 4,000 คน จากทุกสถานะ ทุกภูมิภาค ทั่วประเทศ เพื่อสะท้อนเสียงที่แท้จริงของพวกเรา ที่คุณอาจจะยังไม่เคยได้ยิน จากผลสำรวจพบว่า สื่อออนไลน์มีอิทธิพลกับเรามาก โซเชียลเน็ตเวิร์กเป็นเครื่องมือหลักในการพูดคุยและติดตามข่าวสาร ทำให้เราปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างน้อยลง แต่ถึงพวกเราจะติดเพื่อน ติดมือถือแค่ไหน ยังไงพวกคุณส่วนใหญ่ก็ยังเอาใจใส่ เลี้ยงดูพวกเราด้วยความรัก และความเข้าใจเสมอมา สำหรับพวกเรา แน่นอน พวกคุณคือคนสำคัญที่สุด เป้าหมายในชีวิตของพวกเราคือหวังว่าจะได้ทำอะไรตอบแทนพวกคุณ ได้เติมเต็มความคาดหวังที่พวกคุณมี ได้ทำให้พวกคุณภูมิใจ พวกคุณย้ำเสมอ ว่าให้พวกเราตั้งใจเรียน จะได้สอบได้เกรดดีๆ เรียนจบ จะได้มีอนาคตที่ดี มีงานมั่นคง มีรายได้มาเลี้ยงครอบครัว แต่พวกคุณคงไม่ทันคิดหรอก ว่าพวกเราจะกดดัน กังวล และเครียดแค่ไหน พวกเรากลัวทำได้ไม่ดี กลัวว่าจะผิดพลาด ที่จริง พวกเรากลัวจะทำให้พวกคุณผิดหวังมากกว่า แต่ไม่ต้องห่วง เราจะทำให้ได้ เพราะเรารักพวกคุณ แน่นอนเรามองเป้าหมายในชีวิตของพวกเรา คือการได้ทำงานดีๆ มีฐานะมั่นคง จะได้ดูแลตัวเอง ดูแลครอบครัวได้ แต่เพื่อให้ได้มาซึ่งเป้าหมายนั้น บางทีพวกเราก็หลงลืมอะไรบางอย่างไป
แล้วน้องเคยลอกข้อสอบไหมครับ
เคยค่ะ มันก็ แล้วแต่บางวิชาว่าครูแบบ จะมีเผลอๆนิดๆหน่อยๆหรือเปล่า
ก็ อยากให้คะแนนตัวเองออกมาดีค่ะ
มันเป็นวิชาที่ได้เกรดเยอะอะพี่ แล้วคือคะแนนมันก็เยอะครับ แล้วใครก็อยากจะได้คะแนนเยอะๆถูกป่ะครับ
กลัวค่ะ แต่ก็ทำนะคะ เพราะว่าทำให้เราผ่านนะคะ
แล้วเคยแบบจ่ายใต้โต๊ะไหมน้อง
เคยครับ
พ่อแม่ก็เคยค่ะ เคยติดสินบน
ก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ เพราะรีบด้วยไง
เหมือนประมาณว่าก็พับแบงค์แล้วก็ใส่ไว้กับบัตรอย่างเงี้ยครับ
เพราะพ่อคิดว่ามันง่ายแบบสบายๆแบบเดียวก็จบไปอะค่ะ
ที่ทำไปเรารู้สึกผิดไหม
ก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ
ลอกก็ไม่เป็นไรครับ ถือว่าได้คะแนนไปแล้ว
มันเหมือนเป็นสีสันของม.ปลายไปแล้วครับพี่
ก็จ่ายตรงนั้นไปจบๆไป
เพราะแบบบางทีมันสะดวกกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วมันก็เป็นเรื่องที่แบบปกติ
หนูว่ามันก็นิดๆหน่อยๆนะ หนูว่าพื้นฐานเป็นคนดีอยู่แล้ว แค่โกงนิดนึง มันคงไม่ทำให้ใครแบบเดือดร้อนสักเท่าไหร่หรอกค่ะ
ในขณะที่เรากำลังก้าวเดินไปสู่อนาคตที่ดี ความกดดัน ความเครียด ความคาดหวัง กลับทำให้เราเพิกเฉยต่อความผิดที่เราทำจนกลายเป็นความชินชา กลายเป็นเรื่องธรรมดา ที่กัดกินทำลายสังคมเราอยู่ทุกวันนี้ นี่คืออนาคตที่พวกคุณคาดหวังไว้จริงๆใช่ไหมครับ ถึงตรงนี้ คุณอาจถามว่า แล้วคุณควรทำยังไงกับพวกเรา คุณอยากให้เราช่วยสร้างสังคมที่ดีในอนาคต เราก็มองเห็น และโตพอจะเข้าใจ ว่าปัญหาที่สังคมเราเผชิญอยู่คืออะไร เราอยากเปลี่ยนแปลงทุกอย่างให้ดีขึ้น แม้พวกคุณอาจจะมองว่า เรายังเด็กเกินไป ยังอ่อนแอ และยังต้องเรียนรู้อีกมาก แต่เราเชื่อ ว่าเราทำได้แน่แค่พวกคุณเปิดใจรับฟังความคิดพวกเรา ยอมรับเราในแบบที่เราเป็นและช่วยชี้ทาง ให้เราเดินไปข้างหน้าด้วยกัน และนี่คือสิ่งที่พวกเราขอคุณ ในฐานะลูก หลาน น้อง ลูกศิษย์และผู้ใหญ่ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ให้โอกาสพวกเรา ได้ร่วมสร้างอนาคตที่ดีให้เป็นจริงด้วยกันนะครับ เข้าใจวันนี้ของเด็กไทยเปลี่ยนแปลงอนาคตของสังคม เรียนรู้ผลวิจัยฉบับเต็มได้ที่ www.khonthaifoundation.org